Wave 110ชาร์จไม่พอ โอ้สตาร์ทไม่ติดอีก ตัดขาติดไปเนี่ย ติด ไฟหน้าติด ดูที่ชาร์จพอไหม ชาร์จน้อยชิบหายเลย แสงไม่เข้าด้วย เร่งถึงจะเข้า ชาร์จน้อยยังวะ ชาร์จน้อยมาก แสง เดิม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  แกะมัดไฟดูครับ รู้แล้ว สาเหตุที่ไม่พอ เอารถมามึงบอกช่างหน่อยก็ไม่ได้ เนี่ย ไม่พอเลยปะ รถคันนี้มันเป็นไฟปั่น ต้องต่อไฟหน้าเป็นแบตเตอรี่ ให้ตายก็ไม่พอเนี่ย ถึงเราจะปิดนะครับ แต่ไฟโชว์ไม้ไม่ยังโชว์อยู่ อันนี้ไม่พอครับต่ออย่างนี้ยังไงก็ไม่พอเพราะไฟขึ้นมาเส้นเดียวถ้าอยากพอต้องแปลงเยอะกว่านี้ โอเคครับรู้แล้วสาเหตุ เดี๋ยว ทำเป็นระบบเดิม แต่ถ้าลูกค้าจะเอาแปลง ต้องพันมัดขึ้นมาใหม่แล้วก็เปลี่ยนแผ่นชาร์จ ใส่ไฟหน้าเป็นแบตเตอรี่ได้พอแต่อย่างนี้ยังไงไม่พอครับโอเครู้ละ บอกกูหน่อยก็ไม่ได้แม่งกูต้องมานั่งหรืออะไรเหี้ยก็ไม่รู้ งานง่ายๆงานยาก รับงานแม่งไม่ละเอียด เบื่อพวกมึงจริงๆเลย อ๋อ การแล้วครับเวฟ110เอาไฟออก เปิดไฟตก ตัวนี้ห้าม ไปต่อเป็นไฟนี่เด็ดขาดนะครับไม่พอ โอเคตอนนี้ชาร์จนะครับ เพราะว่าตอนนี้แบตยัง ไม่มีไฟ โอเคครับ พอแล้วแค่นี้แหละอย่าไป ทะลึ่งต่อไฟหน้าเป็นแบตเตอรี่ ก็พอ